สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูเรื่องราวของการพบบางสิ่งบางอย่างบนท้องฟ้า ที่มีผู้โดยสารบนเครื่องบินเนี่ยสามารถที่จะถ่ายและจับภาพของ ยู เอฟ โอ รวมไปถึงวัตถุประหลาดได้บนท้องฟ้า ที่หลายคนเห็นแล้วเนี่ยต้องอึ้งแน่นอน เราไปดูกันว่าจะเป็นยังไงและจะมีอะไรบ้าง เจอวัตถุเรืองแสงบนฟ้า เมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะฮะ เว็บไซต์มิลเลอร์เนี่ยได้รายงานว่ามีผู้โดยสารคนหนึ่งบนเครื่องบิน ได้บันทึกวิดีโอวัตถุประหลาดเรืองแสงขนาดเล็กที่อยู่เหนือก้อนเมฆบนท้องฟ้า และก็บินตามเครื่องบินโดยสารของเขามาเป็นระยะเวลาพอสมควร ซึ่งจากการดูจากสายตาเบื้องต้นนะฮะ ก็ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าเจ้าวัตถุประหลาดนั้นคืออะไรกันแน่ หรือคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปวิดีโอที่ถ่ายไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แต่มีการนำมาตกแต่งใหม่ และทว่าคลิปนี้เนี่ยถูกนำมาเผยแพร่บนโลกออนไลน์ จนทำให้หลายคนงงและสงสัยว่าวัตถุประหลาดในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเป็นจานบิน ยู เอฟ โอ หรือเปล่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะ เจ้าแสงประหลาดทรงกลมที่เห็นเนี่ยมีลักษณะเหมือนกับจานที่บินอยู่เหนือน่านฟ้าในประเทศอังกฤษ จนทำให้ประชาชนในพื้นที่เนี่ยต่างคิดว่ามันอาจจะเป็นจานบินของมนุษย์ต่างดาว บ้างก็บอกว่ามันอาจจะเป็นซานตาคลอสที่มาแจกของขวัญก่อนวันคริสต์มาสก็เป็นได้ ถ่ายติดยานปริศนา จากในคลิปวิดีโอนี้นะฮะ ซึ่งถ่ายจากเครื่องบินโดยสารลำหนึ่งที่กำลังบินอยู่เหนือน่านฟ้า ระดับความสูง สามหมื่น ฟุต โดยผู้โดยสารคนหนึ่งเนี่ยพบเห็นอากาศยานปริศนาที่กำลังพุ่งผ่านท้องฟ้าด้วยระดับความเร็วที่น่าอัศจรรย์ และไม่เพียงแต่เท่านั้น เพราะอีกไม่กี่อึดใจต่อมา อากาศยานลำนี้เนี่ยก็เปลี่ยนทิศทางกระทันหัน และปล่อยแสงสีขาวกลางอากาศตอนที่มันเคลื่อนไหว อย่างที่เห็นในภาพ ซึ่งหลังจากวิดีโอนี้ถูกเผยแพร่ลงบนโซเชียลมีเดียนะฮะ ก็มีคนมาคอมเมนต์ต่างๆนานา และหนึ่งในนั้นก็คือความเป็นไปได้ที่มันอาจจะเป็นยานบินของมนุษย์ต่างดาว แต่อย่างไรก็ตามทฤษฎีนี้เป็นอันต้องตกอับอย่างรวดเร็ว เนื่องจากมีคนตั้งข้อสังเกตว่ายานบินของเอเลี่ยนนั้นคงไม่มีทางมาพ่นไอเคมีออกมาแบบนี้อย่างแน่นอน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผู้ชมรายหนึ่งซึ่งอ้างว่ามีอาชีพเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน เขาเชื่อว่าวัตถุบินประหลาดในวิดีโอนี้น่าจะเป็นเพียงอากาศยานของทหารที่กำลังฝึกบินอยู่ และผู้คนสังคมสื่อออนไลน์ส่วนใหญ่เนี่ยต่างก็เห็นพ้องกับทฤษฎีนี้ด้วยเช่นเดียวกัน แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ คิดว่ามันคืออะไรในคลิปวิดีโอนี้สามารถคอมเมนต์บอกผมทีนะฮะ ยู เอฟ โอ ทรงประหลาด เราคงเคยได้เห็น ยู เอฟ โอ ที่มีรูปทรงต่างๆมามากมาย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันก็จะเป็นรูปทรงวงกลมแบน บ้างก็บอกว่าอาจจะเป็นทรงซิก้าหรือสามเหลี่ยม แต่ใครจะไปคิดล่ะครับว่าจะมี ยู เอฟ โอ รูปทรงประหลาดแบบนี้อยู่ในโลกด้วย โดยในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา ผู้โดยสารเครื่องบินคนหนึ่งเนี่ยได้พบวัตถุประหลาดเหนือน่านฟ้าของรัฐราชาสถานในประเทศอินเดีย เขาจึงได้หยิบกล้องขึ้นมาบันทึกเหตุการณ์ดังกล่าวเอาไว้ได้ ก่อนที่มันจะค่อยๆหายลับไปใต้กลุ่มเมฆ ลองชมใกล้ๆดูนะฮะคุณผู้ชม แล้วบอกผมทีนะฮะว่ามันคือ ยู เอฟ โอ ของจริงหรือไม่ หรือว่ามันเป็นวัตถุชนิดไหนกันแน่ หมดปัญหาโฆษณากวนใจ ผมขอแนะนำบริการ YouTube Premium เริ่มต้นแค่ สิบสี่ บาท แบบรายเดือน ห้าสิบเก้า บาท ดูได้ทั้ง YouTube และ Netflix สมัครง่ายมากแค่แอดไลน์ไปที่ แอท ดัก พี เอ็ม หรือสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอได้เลย เรามีฐานลูกค้ามากกว่า สองหมื่น คน มีบริการแจ้งเตือนต่ออายุอัตโนมัติ ต่ออายุราคาเดียวไม่มีบวกเพิ่ม แอท ดัก พี เอ็ม ยู เอฟ โอ บินผ่านด้วยความเร็ว นี่คือหญิงที่มีชื่อว่ามิเชล เลเยส หญิงชาวอเมริกันนะฮะ ที่เธอเนี่ยเป็นคนที่ถ่ายคลิปวิดีโอนี้เอาไว้ได้ โดยคลิปนี้นะฮะมาจากช่วงที่เธอนั้นขึ้นเครื่องบินโดยสารในประเทศของตัวเอง และเครื่องก็ได้พาเธอเนี่ยขึ้นสู่ท้องฟ้าในเวลาเพียงไม่ถึง สิบ นาทีเท่านั้น มิเชลก็ได้หยิบกล้องมือถือขึ้นมาถ่ายวิวรอบๆ แต่ปรากฏว่ามีบางสิ่งบางอย่างบินผ่านเลนส์กล้องของเธอไปอย่างรวดเร็ว อย่างที่เห็นในคลิปวิดีโอนี้ เดี๋ยวผมจะหยุดให้ทุกคนได้ดูนะฮะ แล้วซูมดูใกล้ๆ และเรามาดูช่วยกันว่าเจ้าวัตถุสีดำประหลาดนี้มันคืออะไรกันแน่ ซึ่งหลังจากที่เธออัปโหลดคลิปนี้ลงบนโซเชียลมีเดียนะก็ทำให้ชาวเน็ตให้ความสนใจคลิปวิดีโอนี้เป็นอย่างมาก บางคนมาคอมเมนต์ว่านี่แหละคือจานบินประหลาด มันคือจานบินของมนุษย์ต่างดาว หรือ ยู เอฟ โอ บ้างก็บอกว่าเราเห็นแล้วเราเห็นของจริงแล้ว นี่แหละคือยานของมนุษย์ต่างดาวของจริง ที่หลายคนต่างถกเถียงกันว่ามันไม่มีอยู่ แต่วันนี้เราได้เห็นแล้ว ซึ่งผู้เชี่ยวชาญเนี่ยก็ได้ดูคลิปนี้แล้วนะฮะ ต่างก็นำมาวิเคราะห์เพื่อหาสาเหตุว่าวัตถุประหลาดชิ้นนี้มันคืออะไร แต่ก็ยังไม่มีคำตอบที่แน่ชัดมาจนถึงทุกวันนี้ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ คิดว่ามันคืออะไร จานบินของมนุษย์ต่างดาว หรืออาจจะเป็นเครื่องบินอีกลำหนึ่งที่บินสวนกันไป วัตถุประหลาดรูปทรงแปลกๆบนท้องฟ้า จากรายงานนะครับพบว่าวัตถุประหลาดชิ้นนี้เนี่ยพบรอยร่องสูงเลี้ยวอยู่เหนือท้องฟ้าในสหรัฐอเมริกาที่ทำให้ผู้ที่พบเห็นนะฮะต่างพากันสันนิษฐานไปต่างๆนานาและหลายคนเชื่อว่ามันอาจจะเป็น ยู เอฟ โอ ก็เป็นได้ โดยวัตถุประหลาดชิ้นนี้เนี่ยได้ส่องแสงวิบวับจนทำให้หลายคนจำนวนมากรู้สึกงงงวยว่าวัตถุชิ้นนี้มันเป็นวัตถุชนิดไหนกันแน่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อได้ดูคลิปวิดีโอและภาพที่นักดาราศาสตร์สมัครเล่นซึ่งถ่ายเอาไว้ได้เนี่ยจะเป็นวัตถุที่ไม่สามารถระบุเอกลักษณ์นี้ได้จากบ้านพักของเขาในมลรัฐเคนตักกี้แต่นักดูดาวมือสมัครเล่นรายหนึ่งก็ได้สันนิษฐานว่ามันน่าจะเป็นยานบินของมนุษย์ต่างดาวที่กำลังปฏิบัติการอยู่ณความสูง หนึ่งแสน ฟุตหรือสองเท่าของระดับความสูงเครื่องบินพาณิชย์ทั่วไปโดยเขาบอกว่ามันไม่เหมือนกับสิ่งที่เขาเคยรู้จักมาก่อนมันไม่ใช่เครื่องบินแน่ๆและมันก็ไม่ใช่เฮลิคอปเตอร์หรือบอลลูนจนทำให้หลายคนยิ่งงงเข้าไปใหญ่ว่าตกลงแล้วมันคืออะไรจนได้นำเรื่องราวนี้เนี่ยไปตรวจสอบที่สถานีการบินว่าได้มีเครื่องบินบินผ่านบริเวณนี้หรือเปล่าและก็พบว่าไม่มีเครื่องบินลำใดเลยที่บินอยู่เหนือน่านฟ้าของเมืองในเวลาที่พบวัตถุบินรูปทรงประหลาดนี้เลย วัตถุประหลาดลำใหญ่ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมานะฮะ กลุ่มคนผู้เชื่อในเรื่องของ ยู เอฟ โอ ในต่างประเทศเนี่ยได้แชร์คลิปวิดีโอที่อ้างว่าถ่ายติด ยู เอฟ โอ นะฮะ ขณะที่พวกเขาเนี่ยบินอยู่เหนือน่านฟ้าในเยอรมนี จับภาพของวัตถุชิ้นนี้ได้อย่างชัดแจ๋วราวกับว่ามันเป็นยานที่หลุดออกมาจากหนังไซไฟที่หลายคนเคยดูกัน โดยชาวเน็ตที่ได้เห็นแล้วเนี่ยต่างก็พากันมาฟันธงเลยว่านี่ตัดต่อชัวร์ไม่มีอะไรให้สงสัยเลย และไม่มีข้อกังขาใดๆทั้งสิ้น ผู้โดยสารเครื่องบินเกาหลีใต้ถ่ายติด ยู เอฟ โอ ผู้โดยสารเครื่องบินบนเที่ยวการบินของสายการบินเจจูแอร์ที่กำลังมุ่งหน้าสู่กรุงเทพประเทศไทยต้องตะลึงกับเหตุการณ์เมื่อเขาเนี่ยได้เห็นอากาศยานลึกลับแยกตัวออกเป็นหกส่วนก่อนจะหายไปจากสายตาของเขาโดยผู้โดยสารคนนี้เนี่ยยังยืนกรานว่ามันเป็นวัตถุที่บินได้ที่ไม่สามารถระบุเอกลักษณ์ได้โดยเขากล่าวว่าระหว่างจุดที่เขาพบนั้นไม่ได้เกิดขึ้นอยู่บริเวณใดบริเวณหนึ่งหรือในน่านฟ้าของประเทศไหนและถึงแม้ว่าจะมีความเป็นไปได้ว่ามันจะเป็นแสงสะท้อนจากปีกเครื่องบินหรือหน้าต่างของเครื่องบินหรืออาจจะเป็นแสงสะท้อนจากถ้วยกาแฟที่ลูกเรือเสิร์ฟให้แก่ผู้โดยสารแต่เขาเนี่ยก็ยังแสดงความมั่นใจว่าสิ่งที่เขาเห็นนั้นมันแตกต่างจากปกติโดยทั่วไปโดยเขายังอ้างอีกว่าสิ่งที่เขาเห็นนั้นมันคือ ยู เอฟ โอ ที่พบเห็นบางอย่างจากระยะไกลเพราะมันเป็นจุดสีขาวที่อยู่เหนือปีกเครื่องบินของสายการบินที่เขาบินอยู่แต่พอซูมกล้องเข้าไปใกล้ๆก็ปรากฏชัดว่ามันมีแสงหลายจุดด้วยกันและเคลื่อนไหวในรูปแบบที่ไม่เหมือนกับอากาศยานตามปกติโดยทั่วไปและจากนั้นเพียงไม่กี่วินาทีต่อมามันก็แยกออกเป็นคู่ๆก่อนจะหายไปจากสายตาของเขา ชายขับเครื่องบินเจอ ยู เอฟ โอ สำนักข่าวต่างประเทศนะครับได้รายงานว่ามีคลิปวิดีโอหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับวัตถุลึกลับบนฟากฟ้าที่ได้แพร่กระจายไปทั่วโลกออนไลน์และเป็นที่ดึงดูดความสนใจของผู้คนจำนวนมากซึ่งคลิปวิดีโอดังกล่าวนะครับถูกถ่ายได้บนเครื่องบินโดยนักบินอาวุโสคนหนึ่งขณะที่เขาเนี่ยบินอยู่เหนือน่านฟ้าของประเทศอาร์เจนตินาโดยวัตถุลึกลับดังกล่าวเนี่ยมีรูปร่างภายนอกคล้ายกับจานบินของ ยู เอฟ โอ ที่บินผ่านด้วยความเร็วสูงอย่างที่เห็นในภาพและเมื่อภายในเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังจากคลิปวิดีโอนี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มียอดผู้เข้าชมเป็นจำนวนมากพร้อมทั้งยังแสดงความคิดเห็นไปต่างๆนานาบางคนบอกว่านี่ต้องทำให้คนถ่ายนี่ตื่นตะลึงมากเลยขณะที่หลายคนก็แสดงความคิดเห็นเชื่อว่าไม่ได้มีแค่มนุษย์เราแต่ยังมีสิ่งมีชีวิตอื่นๆนอกโลกอีกด้วยซึ่งเราก็ได้ยินข่าวข่าวหรือข่าวเนี่ยรายงานว่ามีการพบ ยู เอฟ โอ ที่นั่นที่นี่หลายครั้งต่อหลายครั้งและก็ยังไม่มีข้อสรุปว่าปรากฏหลักฐานว่าเอเลี่ยนอยู่เบื้องหลังของปรากฏการณ์ที่ยังไม่สามารถอธิบายได้เหล่านี้แต่ทางนาซาเองนะฮะก็ไม่สามารถปฏิเสธความเป็นไปได้ดังกล่าวเช่นเดียวกันเพราะทั่วโลกนั้นก็ต่างเฝ้ารอผลสรุปของการตรวจสอบวัตถุบินได้เหล่านี้ของนาซามาอย่างยาวนานแต่สุดท้ายรายการนี้ก็ไม่ปรากฏหลักฐานที่ชัดเจนถึงเบื้องหลังของปรากฏการณ์เหล่านั้นแต่รายงานนี้นะฮะได้ลงรายละเอียดว่านาซาจะสืบสวน ยู เอ พี หรือปรากฏการณ์ที่ผิดปกติที่ระบุไม่ได้ด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าและปัญญาประดิษฐ์อย่างไรโดยผู้อำนวยการนาซาบิลเนลสันก็ได้ระบุว่าองค์การนาซาเนี่ยไม่เพียงแต่จะเป็นผู้นำในเรื่องของงานวิจัย ยู เอ พี เท่านั้นแต่จะแบ่งปันข้อมูลต่อสาธารณะด้วยความโปร่งใสซึ่งก็ยังไม่มีหลักฐานที่พิสูจน์ว่าเอเลี่ยนมีจริงแต่มันก็อาจจะมีจริงก็เป็นได้ซึ่งภาพที่เห็นกันอยู่นี้นะฮะคุณผู้ชมว่ากันว่ามันคือภาพเอเลี่ยนจากประเทศเม็กซิโกที่ผู้สื่อข่าว บี บี ซี ได้สอบถามคณะผู้แถลงข่าวของนาซาถึงภาพหลายภาพที่กล่าวอ้างว่าเป็นมนุษย์ต่างดาวที่มีการนำมาเสนอต่อทางการเม็กซิโกซึ่งผู้กล่าวอ้างตนเองว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน ยู เอฟ โอ ก็ได้นำสิ่งที่เขาอ้างว่าเป็นศพของเอเลี่ยนโบราณนำมาเสนอต่อที่ประชุมคณะกรรมาธิการรัฐสภาของเม็กซิโกเขาอ้างว่าศพเหล่านี้ถูกพบในเมืองกูสโคประเทศเปรูในปี สองพันสิบเจ็ด โดยผลการตรวจหาอายุด้วยคาร์บอนกัมมันตรังสีและก็พบว่าร่างเหล่านี้เนี่ยมีอายุไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันแปดร้อย ปีซึ่งแวดวงวิทยาศาสตร์ต่างตั้งข้อสงสัยอย่างหนักว่านี่เป็นศพของเอเลี่ยนจริงๆหรอและไม่เพียงเท่านั้นพวกเขาก็เคยกล่าวอ้างเกี่ยวกับข้อมูลของสิ่งมีชีวิตนอกโลกก่อนจะถูกนำเสนอข้อมูลหักล้างว่าไม่เป็นความจริงแล้วซึ่งคล้ายกันจะเป็นผู้นำวิจัย ยู เอฟ โอ โดยนาซาได้แต่งตั้งผู้อำนวยการคนใหม่ที่จะมาคุมงานวิจัย ยู เอ พี แต่บุคคลดังกล่าวนั้นเป็นใครก็ยังคงเป็นปริศนาอยู่โดยในการแถลงข่าวนั้นนาซาไม่ได้ลงรายละเอียดของเนื้องานและค่าจ้างสำหรับผอ.ฝ่ายวิจัย ยู เอ พี ซึ่งถือว่าขัดแย้งกับคำประกาศของนาซาเองว่าจะโปร่งใสในเรื่องของการวิจัย ยู เอ พี และเหตุผลหนึ่งที่นาซาไม่เปิดเผยเรื่องนี้ก็คืออาจจะเป็นการปกป้องผู้อำนวยการคนใหม่จากการคุกคามของสาธารณะโดยดรแดเนียล อีวาสรองผู้ช่วยผู้บริหารด้านงานวิจัยให้เหตุผลนะฮะว่าสมาชิกของคณะทำงานวิจัย ยู เอ พี เคยได้รับการคุกคามและข่มขู่จริงพวกเขาระบุว่านาซาให้ความสำคัญกับความมั่นคงและความปลอดภัยของทีมงานเป็นอย่างมากและความคุกคามนี้อาจจะส่งผลต่อการตัดสินใจที่ไม่เปิดเผยชื่อของผู้อำนวยการด้านงานวิจัย ยู เอ พี โดยนาซาได้เสนอให้ใช้เครื่องมือ เอ ไอ ซึ่งจากรายงานบอกว่าระบบปัญญาประดิษฐ์และการเรียนรู้คอมพิวเตอร์เป็นเรื่องที่สำคัญในการที่จะตรวจจับ ยู เอ พี นอกจากนี้สาธารณชนยังเชื่อถือได้ว่าเป็นองค์ประกอบสำคัญในการทำความเข้าใจเกี่ยวกับ ยู เอ พี จากการที่นาซาเองได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในความท้าทายสูงสุดเพื่อทำความเข้าใจและตรวจหา ยู เอ พี คือการขาดแคลนข้อมูลจนทำให้นาซาเนี่ยจึงตั้งเป้าอุดช่องโหว่ด้วยเทคนิคการระดมข้อมูลจากสาธารณะที่เราได้เห็นคนถ่ายคลิปวิดีโอเกี่ยวกับ ยู เอฟ โอ บนน่านฟ้าบ้างหรือในป่าในหุบเขาที่เราเห็นกันเป็นร้อยเป็นพันคลิปนั่นแหละครับคุณผู้ชม